สวัสดีครับ ผมจักรกิจอุปยโส ผู้เชี่ยวชาญการใช้งานกล้องภาพความร้อนในงานด้านการตรวจสอบจากบริษัทซินิกจำกัดครับ ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ผมได้ใช้ประสบการณ์ในงานด้านการตรวจสอบ จัดฝึกอบรม รวมถึงการออกแบบติดตั้งระบบกล้องภาพความร้อนเพื่อป้องกันเหตุเพลิงไหม้ ในหลายโครงการ รวมถึงได้พัฒนาวิธี ในการตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยกล้องถ่ายภาพความร้อน หรือที่เราเรียกกันว่างานทดสอบแบบไม่ทำลายหรือ NDT จนได้รับรองความสามารถจากสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมในมาตรฐาน ISO IEC 17220 เป็นที่แรกในประเทศไทย ปัจจุบันปัญหาที่เราพบนะครับ เกี่ยวกับผู้ใช้งานกล้องถ่ายภาพความร้อนณปัจจุบันก็คือ สิ่งที่เราตรวจมีปัญหา แต่ผู้ตรวจถ่ายภาพความร้อนออกมาแล้วไม่แสดงถึงปัญหา กับอีกกรณีหนึ่ง สิ่งที่เราตรวจไม่มีปัญหา แต่ผู้ตรวจนะครับกับถ่ายภาพความร้อนออกมามีปัญหา สิ่งนี้คือปัญหาหลักที่ทำให้เกิดความสับสนนะครับในการใช้งานกล้องถ่ายภาพความร้อนในงานด้านการตรวจสอบ จากปัญหาดังกล่าวทำให้เกิดความยากในการใช้งานกล้องถ่ายภาพความร้อนสำหรับมือใหม่ เพจ Thailandthermography จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางของแหล่งข้อมูลที่สามารถนำไปใช้อ้างอิงในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้ ผมมั่นใจว่าข้อมูลที่เราได้นำเสนอผ่านเพจของ Thailandthermography จะเป็นประโยชน์ทั้งทางด้านเทคนิควิธีการทำงาน รวมถึงแนะนำการเลือกซื้อกล้องถ่ายภาพความร้อนให้เหมาะกับประเภทของการใช้งาน แล้วเจอกันในคลิปต่อไป อย่าลืมนะครับ ภาพความร้อนคือสิ่งที่ตามนุษย์ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าได้ ขอบคุณครับ